สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Ironman กันดีกว่าทุกคน โอ้ย วันนี้บอกเลยว่าฤกษ์งามยามดีครับ เป็นข่าวดีนะ ที่เราเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสเห็นตัวของโทนี่สตาร์กกลับมาใน Avenger ภาค หก อย่างแน่นอน ภาค ห้า ไม่แน่ใจ แต่ภาค หก ยิ่งมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปใหญ่ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยผมมักจะบอกทุกคนอยู่แล้วว่า ผมเชื่ออยู่แล้วครับ ว่ายังไง Avenger ภาค หก เนี่ยตัวของโทนี่สตาร์กจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะกลับมาใน cameo หรือว่ากลับมามีบทเยอะบทน้อยอะไรเนี่ย ยังไงซะล้านเปอร์เซ็นต์ กูเชื่อแน่นอนว่าเจอแม่งใน Avenger ภาค หก แน่นอนครับ ที่นี้เองเนี่ยนะครับผมจากเรื่องราวล่าสุดก็ได้มีคนไปถามตัวของนักแสดงอย่างโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์มา เกี่ยวกับการที่เขาเนี่ยนะครับจะกลับไปรับบท Ironman หรือเปล่า และท่านผู้ชมฟังคำตอบเนี่ยนะครับผม โอ้ ใจชื้นครับ เรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่าว่าเขาตอบว่ายังไง ตัวของเขาเนี่ยได้ถูกถามว่าจะกลับมารับบท Ironman อีกครั้งในอนาคตไหม ตัวของโรเบิร์ตได้ตอบว่าผมยินดีด้วยความเต็มใจเลย บท Ironman เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ของผมไปแล้ว บทเนี้ยมันเลือกผม และดูสิ ผมมักจะพูดเสมอว่าอย่าไปเดิมพันอะไรกับเควินไฟกี้ เพราะว่าคุณจะแพ้แน่ เขาคือเจ้ามือ เขาจะชนะตลอดไป พูดกันง่ายๆก็คือ ไอ้ประโยคตรงนี้มันแปลได้สองอย่าง ตัวของเขาพร้อมจะกลับไปอย่างแน่นอนครับ และสอง อย่าแทงสวนตัวของเควินไฟกี้ ก็คืออย่าคิดว่า Marvel เนี่ยจะล่ม มันอาจจะสะดุดไปได้ แต่สุดท้ายแล้วเจ้ามือเนี่ยก็ชนะเสมอนะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าเควินไฟกี้เนี่ยแหละคือเจ้ามือ นั่นก็คือยังไงซ้ำ Marvel ก็จะกลับมายิ่งใหญ่ได้ และเขาก็รู้สึกว่า Ironman เนี่ยมันคือบทของเขาไปแล้ว บท Ironman เนี่ยเลือกตัวเขามาครับ เขาพร้อมที่จะกลับไปรับบทนี้เสมอฟังดูแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราน่าจะได้เห็นเขาอีกครั้งหนึ่งใน Avengers Secret War อย่างแน่นอน ซึ่งผมคาดว่าน่าจะกลับมามีบท แต่อาจจะไม่ได้เป็นบทหลักขนาดนั้นนะครับผม เพราะว่า ไอตัวบทหลักตัวละครหลักที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นตัวละครยุคใหม่ที่คาดว่าน่าจะเป็น Spider-Man ตรงนี้เองเนี่ยถามว่ากลับมามันก็คงไม่ได้มาแค่ cameo แว็บเดียวหรือว่ามาต่อสู้ซีนเดียวหรอก ก็คงจะมีบทอยู่ในหลายตอน ก็หลักพอสมควรอ่ะเป็นหลักระดับแบบกลางๆ หรืออาจจะมากเลย แต่ไม่ใช่หลักที่สุดนะครับผมไม่ใช่ทีมฮีโร่ใหญ่สุดอะแต่มีบทเยอะแน่ๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารออยากจะข้ามเวลาไปดูเลยการเจอกันอีกครั้งระหว่างตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์กับโทนี่สตาร์ค ท่านผู้ชมคิดดูมันจะเป็นช็อตที่ซึ้งขนาดไหนอะ ตัวของ Spider-Man ได้กลับมาเจอกับชายที่เหมือนคนที่เป็นพ่อของเขาสุดยอดแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนอกจาก Spider-Man เจอ Ironman Spider-Man เจอ Spider-Man จาก Multiverse อีก Spider-Man มึงนี่นะศูนย์กลางของจักรวาล MCU ยิ่งกว่า Ironman ซะอีกนะครับถ้าเกิดว่า Spider-Man เนี่ยได้เป็นตัวหลักอย่างที่เขาบอกมาจริงๆอ่ะ Spider-Man จะกลายเป็นตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของ Marvel ยิ่งกว่า Ironman อีกนะครับเพราะจริงๆแล้ว Spider-Man เนี่ยก็มีชื่อเสียงมาก่อน Ironman อยู่แล้วนะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่โด่งดังที่สุดในโลกใบนี้เลยแหละครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมคลิปก็อาจจะไม่ได้ยาวมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื้อหามันก็มีอยู่เท่านี้แหละไม่ได้อยากจะต่อความยาวสาวความยืดอะไรแต่โดยรวมเนี่ยเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับผมโทนี่สตาร์คน่าจะกลับมาชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Comic World Daily นะครับ